ธุสาธุอาหังวันตามิสัพพวัตถุตานังสัพพังโทสังกมะทะเมพันเต สาธุสาธุโอกาสะข้าแต่สัพพะเยื่องเรื่องครัวกินและครัวตานตั้งหลายนานามากมวลฝูงนี้ในฐานะที่ใด เป็นพี่เป็นน้องเจ้าบ้านได้ปากันห้างดังดาครัวกินและครัวตานบางเตือก็ได้ ปากันลักกินก่อนได้ซ่อนกินลุนบางเตือก็เป็นอันสุญญายุงบางเตือตินสิ้นตินเสือไปถูกไปฟาดใส่ก็มีบางเตือไปกาดไปลีไปซื้อกับเขากับป่าข้าวต้ม ขนมจะมาถวายพระสงฆ์องค์จีลูกพุทธาพุทธีลานพ่อวิแม่ปาได้ไปเกิดอยู่สองนา ให้กินบางเตือก็ได้เอาเขาเอาตีนไปถูกไปย่ำแต่เอาของกินของตานไปไว้ที่ต่ำต่ำพระพาย ผู้ข้าก็กลัวเป็นบาปติดเนื้อติดตัวไปมาล้วนปุ่นลาปัดนี่นานานาผู้ข้า ตั้งหลายบ่ได้เนินจ้าจึงได้ปากันตกกันแต่งได้แป่งพร่ำอ้อมน้อมมายัง น้ำสุกกันโทตกาเพื่อจักได้ขอสุมาคารวะก็ขอคือเครื่องพิเศษจักงาเจ้าหัวคนฮือหายของฮือกลับกลายเป็นอโหสิกรรมก็คืออย่าได้เป็นนิวรธรรมกรรมอันแก่กาขอคือได้ นำตั้งไปสู่เมืองฟ้ามีพระนิพพานแก่สัตว์ผู้ข้าทั้งหลายจุผู้จุคนจุน้อยจุใหญ่ยิ่งใจนั้นจุงจะมี เตียงแต่ดีดีด้วยดังผู้ข้าจะขอสุมาคารวะเป็นมัคคาถาภาษาบาลีวัสดุ โอกาสะอังหังวันตะมะสิราสาอิเมสเปตยะธัมมังปริสุทธังสุจโย วิวัตกานิปานาปัจจโยโหนตุ โน